บักม่วง บักม่วงน้อยครับพี่น้อง แต่ว่าเขาเจ้าว่าคือว่าบักม่วงเบาพะนะ เดี๋ยวบางอย่างหนึ่งก็คือบักม่วงปลา ม่วงหยังก็บ่รู้ล่ะฮู้แต่ว่ามันสมคัก ก็เลยพานซื้อมาครับ สิมาก้อยจักจั่นกิน มื้อแลงนะครับ พี่น้อง แต่ว่าจักจั่นนี่ รู้สึกว่า มันคือตายแล้วพูดเนี่ย
แต่ตัวใส่ตู้เย็นไหมแม่
ผู้ใดไปใส่
เพื่อว่าใส่น้ำตู้เย็น
ผู้ใดไปใส่ตู้เย็นไว้พยันบ่ เออ เล่าเว้าให้ผมฟังอยู่ว่า ผมเคยเอาไปแช่ตู้เย็นไว้แช่ไปสองมื้อมันก็บ่ตาย บ่แม่นมันนั่นเห็นบ่มันกำลังสิฟื้นขึ้นมาอยู่นี่ อืมบ่รู้คือกัน สรุปแล้วนี่
คือต้นเย็น
ถือความเย็น
ตาย
อืมได้ตายเจ๊แด เอา ตายก็กินคือเขาเพราะว่าเอามาสดๆเนาะตอนถือมามันห้อง กุบทีบยุ่นวะห้องค่ารถ
แม่งอยู่
อืมอืมครับพี่น้องครับซ้ำนี่กะถุงละร้อยมันได้นี่ถุงละร้อยหนึ่ง เออคุณอยากให้ถามเนี่ย
อืม
จักรจันทร์กับแมงอีเดียวกันบ่
อืม
แมงอีแมงอีอีเออคล้ายๆกันนี่นั่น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 
ไม่ยังก่อน แม่งอี แม่งแม่งอีมึงกินเมื่อไหร่ตัว
นั่น แมงอีกินบ่ได้ ห่วย ผมก็เคยกินอยู่ว่ะ โอ้นั่นเห็นว่าน่ะ มิฉะนั้นบ่ต้องไปใส่อีกเด้อ เอาเอาเอาวางไปข้างนอกเนาะ
อืม
อืมเอา เจ้ากินบ่ล่ะ
อืม
บ่
ไม่กินแค่เทีย
บ่กินหมูซุ้ม <laughs> บ่อยากบอกเลยบ่ดอกเอาบ่กินก็ต้องกิน ถามมากินน้ำกันนะพี่น้อง ตำจักจั่นใส่บักม่วงเบาพอนะ ที่นี่ผู้สิมาก้อยคือ สายันนะครับเพิ่นสิมาก้อยจักจั่น สู่พี่น้องกิน อันนี้คือบักม่วง ฝานลงไปแล้ว บักม่วงมุนี่คิดว่า สมัยเฮาเด็กน้อยเนาะ บัดที่เอามาสับๆแหม่สับๆเราเจียห้วยแหม่ เอาเจียห้วยแล้วก็สีกินเป็นน้ำทาง หั่นหอมครับพี่น้องครับ
น้ำมันไหลลงเลียลัดน้ำแขนศอก
อืมเออเอ๊ะลำมันเขียนศอกอืม
มันถนัดเลียมันแต่น้อยคนเด้
อืม แม่นอยู่ พี่น้องครับผ่านว่าไปแล้วผู้ยักเพิ่นกะบ่กินจักจั่นนะครับเพิ่นบ่กินจักจั่น
อยู่ได้เนาะพันเดียวกัน
<laughs>
บอกนี่ถือจักรจันทร์มากกว่ามันบอกแงกห้อง ย้ำคืนมันห้องสี่ละ
เอาอันนี้ บ่ก้อยหมด
บ่แล้วย่านกินบ่หมด
อืม เล่นกินม่วงหมดครับพี่น้องครับ
บักม่วงก็บ่กล้าใส่หมดย่านมันสมโพธิ
กะอืม อืม ยำมันสมโพธิ ตอนนี้ก็ เอาหอมลงครับ อันนี้คือสูตรก้อยจักจั่น คันเว้าถึงก้อยจักจั่นนี่เคยกินเทียหนึ่งตั้งแต่สมัย ที่อยู่น้ำป่านิ่งหน่องครับ พอนิ่งหน่องเพชรพินทองนะครับ อ่าประมาณ อ่าปีใดล่ะ นั่นแหละครับปีที่ไปเขียนเพลงให้เพิ่นร้องนะครับเพิ่นเคยก้อยสู้กินทีหนึ่งนะครับป๋าหน่องเคยก้อยสู้กินทีหนึ่งก้อยจักจั่นนี่แหละ ตอนเพิ่นเฮ็ดวงอีสานสำราญศิลป์นะครับแยกตัวออกมาจากเพชรพินทองนะครับ นี่คือ จักจั่น ปัจที่นี่ คู่อยากเพิ่นว่าแมงอีกินบ่ได้พะนะ อืม มันบอกไปแล้ว
โตมันแต่กินบ่ได้มันหิว
<laughs>
อืม
บางหันส่งฝนสิโตครับพี่น้อง อ่าส่งฝนสิโตบางหัน อืม รีดมาปอกปอกข้าวหนึ่ง ปรากฏว่าห้อนหลายมือนี่นะครับห้อนห้อนห้อนหลาย นะครับ ช่วงนี้บ่ท่านได้ออกไปใส่มาใส่สองสามมือแล้วครับตั้งแต่ อ่าให้สร้างพื้นมา เฮ็ดอ่า ขยายร้านออกให้อีกห้องหนึงครับ เฮ็ดกว้างบัดที่ใหญ่คักกว้างคัก ผู้ใด ผ่านมาทางบ้านดงแสนแผงสิไปสาไข่หรือว่าสิออกไปทางน้ำสวยครับมีร้านเดียวอยู่นี่นะครับเฮงเฮงพาณิชย์นะครับ อืมเขาเริ่มเฮ็ดร้านมา จากน้อย ค่อยๆขยายขึ้นมาเรื่อยๆครับ เดี๋ยวนี้
ตามกำลัง
เดี๋ยวนี้
ศรัทธา
สิทัวห้างสรรพสินค้าแล้วเดี๋ยวนี้
อืม
<laughs>
เดี๋ยวนี้ก็ซ้ำห่างแล้วนี่
เออซ้ำห่างแล้วนะครับ
ห่างหนู
ซ้ำห่างหนู <laughs> แต่น้อยก็สิมีขายทุกอย่างนะครับขายทุกอย่างบ่ว่าสิเครื่องเกษตร
อ่า
นะเครื่องเกษตรแล้วก็ ทุกอย่างละแต่ว่าเขาก็สิบ่เขียนว่าทุกอย่างยี่สิบบาทคือเขาเจ้าดอกว่าเพราะว่ามันแพงอยู่ <laughs> บางอย่างก็เลย เอาพี่น้องครับบ่มีหยังกับเว้าคุยกันในพี่น้องฟังกันซื่อๆนี่แหละนะครับอย่าลืมกันแล้วกันนะครับ ผู้ใดอยากลองกินก้อยจักจั่นมาครับมามากินมื้อแลงนี่ละ คลิปนี้เสียไว้สำนีก่อนครับพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าก็แล้วกัน
เอา
ตอนนี้เสียวขันตอนนี้ลงไป
อืม
อืมเนาะ
เอาเพิ่นมาอาบน้ำก็เอา
เอาเพิ่นมาอาบน้ำ <laughs> ก็พี่ใส่พริกผงบ่
แม่น
อืมใส่พริกผงกับพี่น้องครับ
ที่จริงใช้พริกอันนั้นก็ได้
นี่คือก้อย จักจั่นนะครับ อืม
ขั้นตอนว่ายากว่าซ่า
มันเป็นแนวหากินยาก อืมเป็นแนวหากินยากแต่ว่าหันบ้านเขาเจ้ามีกะบ่หากินยากดอกแต่ว่าอยู่ดงแสนแผงนี่ บ่เคยเห็นจักจั่นจักเถีย
แม่ง่วงเนี่ยเยอะหน้าบ้าน
มีแต่แมงง่วงอืม
หอดยามมื้อแลงมายาม
อืม
ที่หน้าฝนพุ่นละเดือน หลังเมษาพฤษภาน่ะสิได้ยินรถ
เออ แมงอันนี้ติ
แม่นมีเต็มเลย จักแกนต้องเขาโคก
อืม ต้องตับมุนๆบ่
แม่น
เพิ่นเคยได้เมียอยู่ทางเขตจักจั่นหลายพี่น้อง ทางกาฬสินธุ์แม่นบ่จักจั่นนี่หลาย
กาฬสินธุ์ก็หลาย
เออหลายนะครับ
แต่ว่าหั้นบ่ได้ไปกินจักแกนอันนั้นไปกินกุ้งเมียกาฬสินธุ์
เออ ไปกินกุ้ง โอ้เมียกาฬสินธุ์กินกุ้งอืม
เมียกินจักจั่นนี่อยู่สุโขทัย
โอ้เมียกินจักจั่นอยู่สุโขทัยครับ อ่าภาคเหนือตอน ล่าง เอาคลิปนี้สิไว้สักมื้อพี่น้องครับมันสิยาว
เออ
พอกันคลิปหน้าก็แล้วกันคิดว่าสิแซ่บอยู่
เนาะ
เอา
คิดว่าได้ดิ
มาเด้อพี่น้องถามมากินข้าวแล้วกันครับกับก้อยจักกะจัน